สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JF Wheel Works ช่องที่รวบรวมรีวิวรถยนต์ใหม่ๆ ข้อมูลสเปคและฟีเจอร์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ทุกประเภท เพื่อช่วยให้ทุกคนได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนและแม่นยำก่อนตัดสินใจซื้อรถ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราก่อนเริ่มชมคลิปนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Honda City รถยนต์ซีดานขนาดกลางที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในตลาดประเทศไทย ด้วยการออกแบบที่ทันสมัยและตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน Honda City มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดูสปอร์ตและเรียบหรู ตัวรถมีขนาดกระทัดรัดเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองแต่ยังให้ความสะดวกสบายสำหรับการเดินทางไกล ในเรื่องของเครื่องยนต์ Honda City มีให้เลือกหลายรุ่นโดยทั่วไปจะใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบชาร์เจอร์ซึ่งให้แรงม้าเพียงพอสำหรับการขับขี่ในเมืองและทางไกลอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบหัวฉีดน้ำมันแบบตรงที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้และลดมลพิษ ภายในห้องโดยสารของ Honda City ได้รับการออกแบบให้มีความกว้างขวางและใช้งานง่าย เบาะที่นั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง ระบบแอร์อัตโนมัติช่วยให้การควบคุมอุณหภูมิเป็นไปอย่างแม่นยำ หน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมสื่อและแอปพลิเคชันต่างๆ ได้สะดวกรวมถึงระบบเสียงคุณภาพสูงที่ให้ประสบการณ์การฟังเพลงที่ยอดเยี่ยม ในด้านความปลอดภัย Honda City มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยชั้นสูง เช่นระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวระบบช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลนและถุงลมนิรภัยหอลายจุดทั่วห้องโดยสาร ซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ให้กับผู้ขับและผู้โดยสารทุกคน นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ Honda City เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนที่กำลังมองหารถยนต์ที่ใช้งานได้ดีทั้งในเมืองและเดินทางไกล ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยสมรรถนะเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมัน และระบบความปลอดภัยที่ครบครัน ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง JF Wheel Works เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ และข้อมูลน่าสนใจอื่นๆ ที่เราจะนำเสนอในอนาคตขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า